สำหรับเหตุผลนะครับที่เก้าไร่ของเรานะครับเลือกโดรนเพื่อการเกษตรเป็นโดรนเจ้าเอี้ยงนะครับก็เนื่องจากว่าแบรนด์ของโดรนเจ้าเอี้ยงนะครับก็เป็นแบรนด์ที่มีการร่วมมือกันของไทยคมนะครับแล้วก็ของปตทนะครับซึ่งทุกท่านก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าทั้งสองแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ทุกคนก็เรียกได้ว่ามีความน่าเชื่อถือที่ค่อนข้างสูงนะครับประกอบกับเก้าไร่นะครับเราก็เป็น Startup นะครับที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมาดังนั้นนะครับโดรนเพื่อการเกษตรที่เก้าไร่เราจะต้องเลือกนะครับ1จะต้องเป็นแบรนด์ที่เราเชื่อถือได้2นะครับเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพและ3นะครับ service หลังการขายก็ต้องมีบริการที่ดีด้วย เก้าไร่นะครับเราเป็นบริษัท Startup ทางด้านการเกษตรนะครับซึ่งบริการของเรานะครับก็คือแพลตฟอร์มการให้บริการ matching โดรนเพื่อการเกษตรกับเกษตรกรที่ต้องการใช้โดรนนะครับโดยที่ในตอนนี้นะครับก็นอกจากเราจะให้บริการกับเกษตรกรรายย่อยนะครับเราก็ยังให้บริการกับเรียกได้ว่าเป็นบริษัทรายใหญ่นะครับที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตรครับผม
เพื่อนก็จะค่อยๆหมุนไป ส่วนเราก็จะดูว่าเปอร์เซ็นต์มันวิ่งไหม อย่างอันนี้มันเริ่มไม่ค่อยวิ่งก็อาจจะบอกว่าเปลี่ยนท่าค่ะ จริงๆถ้าลำดับในการยกก็ไม่ตายตัวค่ะ
การฝึกอบรมแล้วก็การสอนจำนวน2วันนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างประทับใจกับวิทยากรทุกท่านแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับเพราะว่าเราได้รับความรู้ต่างๆมากมายครับตัวอย่างเช่นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับโดรนนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานโดรนนะครับผมเราควรจะบิน ในเคสจริงที่เกิดขึ้นนะครับมันจะมีเคสอะไรบ้างนะครับก็ผู้สอนนี้ก็คือจับมือทำเลยตั้งแต่วันแรกนะครับในส่วนของการสอนวันแรกเนี่ยจะเป็นการเรียนรู้โดรนที่เป็นโดรนขนาดเล็กก่อนนะครับแล้วผู้สอนก็ให้เราลงมือใช้งานโดรนเกษตรโดรนเพื่อการเกษตรของจริงนะครับในวันที่2ในวันที่2นี้ก็ค่อนข้างท้าทายตั้งแต่เช้าเลยเรียกได้ว่าสอนตั้งแต่การบินแบบ manual แล้วก็บินแบบอัตโนมัติครับ
ที่มาทดลองวันนี้ได้มีการฉีดยาของจริงเลยผมดูจากฝอยละอองที่ลงมาแล้วน่าจะดีแล้วก็มีประโยชน์ได้มากกว่าเพราะว่าความสูญเสียก็น้อยในกรณีที่บินโดรนเนี่ยลมไม่แรงนะครับยาก็จะลงถึงพื้นได้ 100%
ตอนนี้ความมั่นใจของเก้าไร่เราค่อนข้างพร้อมมากๆครับเพราะว่าเราได้เรียนรู้ทั้งเรื่องของระบบปฏิบัติการระบบ safety นะครับแล้วก็วิธีการจัดการหรือว่า manage ในเรื่องของการบริหารฟาร์มต่างๆนะครับผมก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ในการฝึกอบรมในวันนี้ด้วยนะครับคือปิ่นฟ้าฟาร์มนะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆแบบนี้ให้เราได้ลองนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรจากโดรนเจ้าเอี้ยงนะครับผม